นะครับวันนี้รณรงค์โควิด สิบเก้า รอบที่สองนะครับของหมู่เก้าตำบลบางเตยในวันนี้อสมทั้งหกท่านนะครับรวมทั้งผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย มาร่วมกันในการรณรงค์ในครั้งนี้รอบที่สอง
จบฝั่งนี้มาจบ
มาพูดถึงอาการโคโรนาไวรัส สิบเก้า นะครับ
อืม
จะมีไข้สูงสามสิบเจ็ดจุดห้า
สอง อืม
มีไอเสมหะเจ็บคอติดต่อกันสี่วัน เสมหะมีเลือดหลุดมานะครับ สามบางคนอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย หายใจลำบาก จะมีปอดอักเสบหรือปอดบวม ปวดเมื่อยตามตัวทานอะไรไม่ลงนะครับ สรุป ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้นะครับควรไปพบแพทย์ เป็นการด่วนนะครับเพื่อให้แพทย์วินิจฉัยโรค ว่า เป็นหรือไม่เป็นนะครับส่วนวิธีป้องกัน ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับวิธีป้องกัน หนึ่งสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านนะครับ มาอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีอาการไอจามหมั่นล้างมือบ่อยๆ อย่างในโฆษณานะครับล้างมือก็คือร้องเพลง Happy Birthday สักสองรอบนะครับ ในการล้างมือนี่ทุกท่านคงจะทราบกันแล้วนะครับคือไม่ต้องบอกรายละเอียดมากมายนะครับ ถ้ามีอาการไข้หรืออาการที่เอ่ยมาข้างต้นให้ไปพบแพทย์
รักษา ความสะอาดกันนะพวกเรา ระบาดทั่วทิศโรคโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจก็ซบเซา ช่วยกันเอาต้องหา ทาง มีคนตายอันตรายมันแพร่เชื้อทั้งใต้ และเหนือทั้งอีสานรวมทั้งภาคกลางเราป้องกันได้จำเอาไว้แค่สามอย่างต้องกินร้อนคอยระวังช้อนคนละคันล้างมือร่วมใจ จะไปทางไหนจำเอาไว้ช่วยหลีกเลี่ยงในพื้นที่เสี่ยงที่มีคนมากลายโควิด สิบเก้า พวกเราป้องกันสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยนะแม่แจ่มจันทร์ กินต้องร้อนโอ้แม่งามงอนนะจอมขวัญ ช้อนคนละคัน มาเลกัน มีไอแห้งๆมีไข้ ในพื้นที่เสี่ยงที่มีคนมากหลายสิบเก้าพวกเราป้องกันได้ สวมหน้ากาก กินต้องร้อนโอ้แม่งามงอนนะจอมขวัญช้อนคนละคันมาล้างมือเราต้องช่วยกันอากอนามัยเพื่อความปลอดภัยนะแม่ไอแห้งๆมีไข้และหนาวสั่น ไปเร็วฉับพลัน ต้องช่วยกันช่วยกันร่วมมือ